สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จะพาไปดูหัวมันว่ามันใหญ่ขนาดไหน อันนี้น้องเขาบอกพี่ให้ดูให้หน่อย เขาจะกู้มันออก เรามาดูหัวมันกันนะคะ หัวมันนะเพื่อนๆไม่ใช่หัวเผือก <laughs> มาดูหัวมันกันนะ เขาจะกู้มันออกนะ มันอันนี้คือปลูกในนาจ้ะเพื่อนๆ ปลูกในนา ปลูกในทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆจ๋า เราจะมาดูหัวมันกันนะคะ ไม่ใช่หัวเผือกนะจ๊ะ หัวมัน ว้าย ไหนจะดูให้เขาก่อน เขาจะกู้มันออกแล้วเพื่อนๆ เขาจะไอ้นี่ เขาจะ เรายังไม่ได้หว่านข้าวไง คือเขามาปลูกมันในนาเรา <laughs> เขามาปลูกมันในนาเรา เรามาดูก่อน ดูหัวมันก่อนนะ ใหญ่ไหม มีหรือเปล่าหัว อ้าว นี่ไงหัว นี่ไง หัวใหญ่ขนาดไหนเพื่อน โอ้ น่ะ ก็มีอยู่นะนี่ ถ้าเรามาเขี่ยอย่างนี้มันจะไม่นั่นบ่ ใหญ่อยู่นี่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ เรามาโดนเขาเขาจะไม่เน่าก่อนบ่ โอ้ หัวใหญ่อยู่นะ บอกให้ดูต้นไหนที่มันโตๆนี่ มีเยอะอยู่เพื่อนเพื่อนจ๋า ต้นเขาก็ใหญ่พอประมาณนี่ ต้นใหญ่อยู่ เพราะว่าตรงนี้มัน เหมือนมันงามอยู่เพื่อนดู ปลูกประมาณ สามไร่บ่ตรงนี้ รู้สึกจะสามไร่บ่ สามสี่ไร่ไหม ถึงไหม โอ้ย หัวโตอยู่นะ นี่ โตอยู่ โตอยู่ นี่ อันนี้ยาวอยู่นี่ ยาวมาถึงนี่เลย ดูสิ้นสุดตรงนี้แล้ว เพื่อนเห็นไหมเอ่ย ตัวหัวใหญ่อยู่เพื่อนนี่ นี่ งามนู้นสิ งามไปฝั่งนู้น ไหนไม้เรา งามทางนู้นมีไหม งามนี่ก็มีอยู่นี่ ตัว มันปลูกในนามันต้องเดี๋ยวได้เวลาเขาก็ต้องเอาออกนะเพื่อนเพราะมันต้องหว่านข้าวจ้ะ ทุกวันนี้เขาจะปลูกมันตามนานะเพื่อนเขาไม่ปล่อยเนื้อที่ให้ว่างนะ เราก็ดูแค่นี้พอเดี๋ยวเขายังไม่ได้กู้สิ้นเดือนนี้มั้งเขาจะกู้ กู้มันออกแล้วพี่ดาวก็จะหว่านข้าวแล้ว เฮ้ย นี่ หัวนี่ใหญ่อยู่นี่นี่หัวใหญ่อยู่ อันนี้เป็นไข่เหมือนไข่เป็ด เฮ้ ใหญ่อยู่นะเพื่อนเรายังไม่ถอนหรอกนี่นี่นี่ประมาณนี้จ้ะ อันไปฝั่งนู้นน่าจะมีเหมือนกันนะแต่นี่ไง ใหญ่อยู่เพื่อนนี่ ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีนี่ เฮ้นี่ใหญ่อยู่ มีหลายหัวอยู่นี่ แต่เราไม่กล้านั่นหรอกเพราะว่าต้องรอสิ้นเดือน ใหญ่อยู่เพื่อนนี่ เพื่อนเห็นไหมเอ่ย <laughs> เห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมคะใหญ่ไหมคะนี่ใหญ่อยู่เนาะ <laughs> นี่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ได้อยู่ มันมีนี่ถ้าเราต้องไปดู เดี๋ยวเราปิดไว้คืนเดี๋ยวไก่มากิน ไปดูต้นนี้ก่อนนะ ต้นนี้ต้นงามเขาบอกให้ดูต้นงามๆ ต้นที่มันแตกๆที่ดินแตกๆนี่ดินแตกๆนี่ รอยดินแตกนี่เนาะ นี่ ดินแตกนี่หัวจะใหญ่ กกนี่ก็หัวใหญ่อยู่เพื่อนนี่ นี่ มันมีรอยแตกอยู่ เดี๋ยวพี่ดาวจะจกดูก่อนนะ เออ โอ้นี่ไงหัวเขานี่ หัวโตอยู่นะนี่หัวใหญ่อยู่ หัวใหญ่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เฮ้ใหญ่อยู่ <laughs> ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ เขาให้มาดูหัวอ้อยอ้อยหัวมันว่ามันมีไหม บายบายจ้าขอบคุณค่ะ